ที่เราปลูกตอนนี้เรามีกี่พัน
สวัสดีครับ
นะครับผมตอนนี้เป็นที่ลูก
เอ้มื่อนี้พามาเบิ่งเครื่องปลูกมันของคูโบต้าครับ
ส่วนตัวที่ปลูกอยู่ สองสิ่งเนาะแต่จะเอาตอนนี้ไปใช้เลย
เครื่องปลูกมันสำปะหลัง ซี พี
โอเคครับ
ร้อย เอฟ ครับ
แบ่งแบ่งแบ่งปลูก
แบ่งปลูก
นี่
ปลูกอ้อยด้วย
ใส่
ที่สามไปอยู่ที่
คูโบต้า แอลห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ
ไปปลูกอ้อยก่อนนะครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งระบบมันครับเนี่ย
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นถังใส่ปุ๋ยครับนี่
เอาพี่เต้งต่อไปกับพี่เต้งเลยกลุ่มสามนะครับผมไปปลูก
มีระบบปั่นพี ที โอ ครับ
ปลูกอ้อยเนาะด้าน
ปั่นพี ที โอ เพื่อ
ไปปลูกอ้อยหนึ่งสอง
เพื่อซับครับ
ใครจะ ลองขับปลูกมันก่อนนะครับ
เพื่อซับ
เก็บคะแนนเลยครับผม
เพื่อซับต้นมันครับนี่
ตัวแทนมาแต่ละกลุ่มเพื่อปลูกมันสำปะหลังบอกได้เลยอาชีพการเกษตรอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่เหนื่อยครับผมสนุก
อ่า นี่ครับเครื่องปลูกมัน
เพราะปลูก เออถ้าปลูกเหนื่อยนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งเลย กลุ่มสามไปกับนี่นี่เลยครับผมนี่ไปกับอายุมันสำปะหลังเลย
เดี๋ยวเรารอชมตอนเขาปลูกครับ
จะลองก่อนไหมหรือจะเก็บคะแนนเลยนะครับเก็บคะแนน
หนึ่งสอง หรือจะแข่งเลยหรือจะปลูกเลยบอกมีมี
อ่าครับ เดี๋ยวมาลองครับ
พี่คนไหนที่ยังไม่ได้ลองนะครับ
เดี๋ยวมาลองเบิ่งว่า
ใช่ครับ
ปลูก ปลูกจังไดครับ
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราดู
นี่ครับ
มืออาชีพ
ไปเลยครับ
เอาให้ตรงนะการให้คะแนนก็จะปลูกตรง
ยกไปดันขึ้นหน่อยยกไปดันขึ้นหน่อย ยกไปดันขึ้นหน่อย
เอาจริงเลยเอาจริงเลย
จริงเลยไม่มีไม่มีซ้อม
นี่ครับ
เราไม่มีซ้อมเอาไปดันขึ้นหน่อยไปดันไปดันไปดัน
อ่าปลูกแล้วครับนี่ ไอ้เจ้า <laughs> พลาดแล้วครับพลาดแล้วโอ้พีทีโอไม่ได้ใส่อ่ะ ถอยถอยถอย
หักคะแนนหักคะแนน
อ่าครับนี่ครับ ปั่นพีทีโอน้ำ
ยับวิดีโอ
อ่าครับไปแล้วครับ ครับปลูกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่สวยงามครับนี่ นี่ครับนี่ เอเครื่องสับครับสุดยอดเลย เดี๋ยวไอ้เบิ้งเครื่องสับครับ น้องเครื่องสับ แหมระบบของคูโบต้าครับ นี่ครับหยอดลงนี่ครับ อ้าวท่านบ่ครับท่านบ่
ทันทัน
โอ้ท่านท่านท่านโอ้ยหยุดไปเลย อ่าครับ อ่าตรงนี้มันแข็งครับ วางผาลงอีก
ไปเองไปเองวางหางลงไปวางหางลงไปเองจะยกหางจะยกหาง ยกทำไม ยกทำไมอ่ะ
ยกหางครับ
เฮ้ยยกหางเลยอ่ะ มันยกหางไหมอ่ะ
ยกหางครับปลูกว่างามเลย แต่ว่าดินมันแข็งน้ำครับเนี่ย อ่าครับ เดี๋ยวอยากลองครับ เดี๋ยวผมจะลองครับด้วยครับนี่เดี๋ยวรอเบิ่งครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ